อุ้ยน่ากินน่ะ
ฮะ นี่พายยังไม่อิ่มเหรอเนี่ย
อิ่มอะไรคะ นี่ไม่ได้ขึ้นกระเพาะเลยนะ อุ๊ยน้ำตาลสด น่ากินอ่ะ
อย่าเลยนี่มันเมาไม่ใช่หรอ
เฮ้ยลองหน่อยสิคะ
จะไหวหรอ
สบาย
อันนี้ไม่เมาหรอก
เฮ้ย ภูมิ นี่มึงมาได้ไงวะเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรกันใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยว ทำอะไรวะ
กินข้าวไง ยังไม่ได้กินข้าวกันใช่ไหม
เออคุณไม่ได้กินข้าวเพื่อน
ค่ะค่ะยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
เอาไปดิกินข้าวกัน
กูขอร้องเถอะครับ เมื่อไหร่มึงจะเลิกขัดขวางกูสักทีวะ กูต้องไปไหว้พระวัดไหนวะมึงถึงจะออกไปจากวงโคจรความรักของกูสักทีอ่ะ
โอ้ยกายอะไรของมึงวะ นี่คือ กูมาซื้อของแถวนี้แล้วบังเอิญเจอมึงกับพระพายกูก็เข้าไปทักแล้ว กูเป็นเพื่อนมึงทักไม่ได้มาเจอมึงไม่ได้กูขัดขวางมึงยังไง
มึงมาซื้อของไก่หัวหินเลยเหรอ
เอ้าก็มันมีแค่ที่เนี่ย
มึงหยุดเลย กูรู้นะว่ามึงคิดบทมาละ
คิดบทอะไร กูเขียนบทไม่เป็น นี่มึงทำบรรยากาศเสียนะไอ้กาย
โอ้มึงมึงหยุดเลยไอ้ภูมิมึงอ่ะมึงคือตัวทำเสียบรรยากาศเลยเพื่อน
โอ้โหกูพูดกับมึงดีๆกู
หยุดหยุด ถ้ามึงยังไม่หยุดเพื่อน กูจะจับมือมึง จุ่มไปในหม้อนี้
มึงกล้าปะล่ะ
มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ
มึงกล้าปะล่ะ
โถฉี่กูจุ่มมาแล้วนะเว้ย
อ้าวพระพาย เอามึงเอาดิเอาดิมึงเอาเลย
โอ้เล่นอะไรกันนะคะ
เปล่าอาหารมาแล้วจ้ะ
หุยน่ากินมากเลยอะค่ะ
โอ้ใช่เลยครับเมื่อกี้เห็นในเมนูยังไม่ขนาดนี้นะพอมาวางเนี่ย พี่หิวเลย
หิวเหมือนกันค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยพระพาย อันนี้มัน ไม่ใช่น้ำตาลสดทั่วไปนะ
ใช่ค่ะมันเป็นน้ำตาลเมา นี่ค่ะ
มาพระพายพี่เปิดให้
ได้ค่ะ อ่ะเอา
เชียร์พระพาย
เชียร์ค่ะ เชียร์ค่ะ อืม สุดยอด สู้เขาค่ะสู้เขาค่ะสู้เขา พี่กายทำไมอ่อนจัง
มันแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย
น้องเอาไปขวด
เลยเหรอ?